โอเคเนาะก็สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเผือกซ่า Channel วันนี้จะมาเก็บหอยแถวหนองเสื่อมหนองแถวบ้าน เป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลยเนาะ โอเคเนาะเราก็มาเก็บหอยกันเลย ได้ละตัวหนึ่ง บรรยากาศภายในหนอง หนองเป็นหนองกว้างๆเนาะ มากับหมู่หนึ่งคน ฝั่งหนึ่งใส่หมวกกันน็อก เก็บหอย ได้อยู่หวะ
ได้ได้ ได้เยอะซะด้วย
ได้หลายอยู่ ไป
ความหักบ่มีไส
มีฮอดกระทง
ความหักบ่มีไสอยู่แต่บ่อนเก่า ผู้อื่นเขาเอาสิการ ยอมบ่เคยได้มี เกิดเป็นมาวัดตัวหนึ่ง
ลงไปเลย โอ้ย ได้กินอยู่บ่มื้อนี้ โอเค มาเด้อมาเด้อเก็บหอยเก็บหอยทุกคน
ไปมาหลาย
หอยก็หลายเอาแถวว่าเนาะ มีตัวใหญ่ๆ
อยู่ไส
นี่ก็หอย อยู่พี่ก็หอย อันนี้ก็หอยเนาะ
ที่ได้ไปทางใดบ่
มีแต่หอยกับหอยเลย
อยู่ไหน ไม่น้อย
หอยมีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะหอย
จั่งซี้
หาก็สิเก็บสิได้เต็มคู่ละ
หอยเราเลี้ยงไว้มันก็หลาย โอ้ มันมากินน้ำโอ้
หอย หอยกินหญ้าเนาะ หรือว่าหอยเชอรี่ ทุกคนเบิ่ง มีแต่หอยทุกคนอยู่นี่ มาแป๊บเดียว ได้บักหลายละ ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ฮ้อนก็ได้ใส่หมวกกันน็อกมาเนาะ อืมตัวหนึ่งแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆ หอย โอ้ทางหน้ามีแต่หอยเลยเนาะ นี่ก็หอย นี่ก็หอย
โอ้ยหน่อย
กระคูมาดู อ่า หอยกองอยู่ที่เบิดเลยหอย มีแต่หอย
ดูห้อยดูห้อย ดูห้อย ดูห้อย
มีทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้ยหอนหอน
มีแต่หอย
หอยฮี
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
หอย
หอยจูบกัน หอยคู่กัน หอยเซิงกัน
หอยตีกัน
หอยคือสิมันเนาะ มีแต่หอยปี้กัน
ถ้ามันใหญ่หลายเด้ มันน้อยๆ
เดี๋ยวมื้อหน้าเราสิพามาเฮ็ดคลิปแก่กุ้งเนาะ เฮ็ดกุ้งเต้นกิน
กุ้งเต้น
แดดร้อนๆเลย แต่ธรรมชาติวิวงามอยู่ มื้อหน้าสิมาถ่ายรูปเบิ่งเนาะ
นี่หอยใหญ่ หอยใหญ่
หอยใหญ่หอยใหญ่
หอยใหญ่ ขาวตก
อากาศโคตรร้อนเลย ได้มาอีกแล้วหอยคู่หนึ่ง มีแต่หอย แดดร้อนจั่งใดก็สู้เนาะ เพื่อได้อยู่ได้กิน กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ฝูงปลา ลูกปลาไป อยู่นี่ก็ลูกปลาหลายๆ แต่เรามื้อนี้มาเก็บหอย ก็ได้แต่หอย บ่ได้ปลา
เดี๋ยวมัน
เก็บแป๊บเดียวเต็ม เต็มกำละ แยกเอาหอยน้อยออกบ่ เอาแต่ตัวใหญ่ๆซะ เก็บหอย เลาะซอกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวน้อยบ่เอาละ อยู่นี่ก็จะเป็นหนองเขาเจ้าเนาะ ส่วนฝั่งนี้เป็นหนองธรรมชาติ ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆ ຫອຍบาดมือ
นี่
โอ้ย หอยบาดมือละ
จะปัวมัน
เลือดสะเลย
มันกินไม่ค่อยเนาะเก็บแล้วพี่น้องเก็บแล้ว ห้อยยังมันก็ ห้อยตัวห้อย
โอเคเนาะ เราก็เก็บหอยได้หลายอยู่ ใกล้สิเมื่อละ มาเบิ่งหอยนำกันเนาะ ว่าเราได้หลายส่ำใด ได้เป็นคุเลยเนาะ เป็นจั่งใด เมื่อยบ่
ไม่ไม่ ยังเดียว
แดดก็ร้อน
เด็กกระห้อง
หอยก็บาดมือ เลือดหาก็เซาหยุดเนาะ โอเคเนาะ เราก็สิได้กลับบ้านไปก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมากวดกุ้งเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันเลยเนาะ เราจะเฮ็ดกุ้งเต้นให้ให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเนาะ บาย.